พระชาวสปป.ลาวเปิดประเด็นโกหกเกี่ยวกับเรื่องพระแก้วมรกต โดยเป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ของพระชาวสปป.ลาวรูปหนึ่งที่ช่องดังกล่าวมีชื่อว่าทัวร์ธรรม โดยพระรูปดังกล่าวได้มีการเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพระแก้วมรกตโดยมีการตั้งชื่อวิดีโอไว้ว่าพระแก้วมรกตเป็นของลาวหรือไทยกันแน่ โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เริ่มต้นมาด้วยคำถามที่ว่าเหตุใดพระแก้วมรกตของลาวถึงไปอยู่ที่ไทย โดยพระรูปดังกล่าวได้มีการเล่าเรื่องราวที่เป็นตำนานในสปป.ลาวว่า หลังจากที่เจ้าอนุวงศ์พ่ายแพ้ให้กับสยาม ศักดินาสยามก็อยากได้พระแก้วมรกตไปประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยโดยใช้ความพยายามหลายวิธีแต่ว่าก็ไม่สามารถนำพระแก้วมรกตไปได้ ดังนั้นสยามจึงขอความช่วยเหลือจากโหรชาวลาวห้าคนโดยได้มีการโน้มน้าวด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนี้ประเทศลาวยังไม่มีความสงบสุขดังนั้นจึงอยากอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานไว้ที่ประเทศไทยซะก่อนและเมื่อประเทศลาวมีความสงบสุขแล้วจะอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ที่ประเทศลาวเหมือนเดิมโดยได้มีคำสัญญาไว้ว่าถ้าหากสยามไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาขอให้มีมหันตภัยเกิดกับสยามเช่นภัยพิบัติไม่มีความสงบแผ่นดินถูกแบ่งแยกและรวมถึงแผ่นดินจมลงสู่พื้นทะเล หลังจากนั้นพระชาวสปป.ลาวท่านนี้ยังได้เล่าต่อไปว่า เมื่อศักดินาสยามยืนยันคำสัญญาแล้วโหรชาวลาวทั้งห้าคนต่างก็พร้อมกันกล่าวคำอัญเชิญพระแก้วมรกตตามจุดประสงค์ของไทย จากนั้นจึงสามารถนำพระแก้วมรกตไปประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยได้จนถึงปัจจุบันนี้ และนอกจากนี้พระชาวลาวรูปนี้ยังได้กล่าวอีกว่าพระแก้วมรกตถูกสร้างขึ้นที่ประเทศอินเดียหลังจากนั้นได้ย้ายมาประดิษฐานที่ประเทศพม่าแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายไปประดิษฐานที่ประเทศกัมพูชาซึ่งในเวลาต่อมาพระแก้วมรกตก็ได้หายสาบสูญไป หลังจากนั้นในสมัยอยุธยาได้มีการค้นพบพระแก้วมรกตซึ่งในเวลาต่อมาก็ย้ายไปประดิษฐานที่กำแพงเพชรต่อมาก็ได้ย้ายไปประดิษฐานที่เมืองละโวหลังจากนั้นก็ย้ายไปที่กำแพงเพชรและย้ายมาที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งที่จังหวัดเชียงรายพระแก้วมรกตได้มีการนำปูนมาโบกด้วยความเกรงกลัวว่าจะมีผู้มาแย่งชิงพระแก้วมรกตไปเนื่องจากพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ค้นพบพระแก้วมรกตจึงนำพระแก้วมรกตไปประดิษฐานที่จังหวัดลำปางเชียงใหม่แล้วหลังจากนั้นก็มาที่หลวงพระบาง แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายมาประดิษฐานที่เวียงจันทร์และรวมถึงกรุงเทพมหานครจนกาลปัจจุบัน พระชาวลาวรูปนี้ได้มีการกล่าวสรุปต่อคำถามที่ว่าพระแก้วมรกตเป็นของไทยหรือว่าของลาวว่าสุดท้ายแล้วพระแก้วมรกตไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้นเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องตาย ซึ่งจากประเด็นต่างๆที่พระชาวลาวรูปนี้ได้มีการพูดถึงในวิดีโอนะครับ ต่างก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นของทั้งชาวไทยและชาวลาว โดยเฉพาะในประเด็นของคำสาปแช่งที่บางท่านบอกว่าคำสาปแช่งเหล่านั้นตอนนี้กำลังเกิดขึ้นในสปป.ลาวเอง และรวมถึงประวัติความเป็นมาของพระแก้วมรกตที่ได้มีการเล่าในวิดีโอ ก็ไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนในเรื่องดังกล่าว และรวมถึงประเด็นในการสร้างพระแก้วมรกตที่เกิดขึ้นในอินเดีย ในกรณีนี้นะครับได้มีผู้มาโต้แย้งว่าในอินเดียนั้นไม่มีมรกต และได้มีผู้มาโต้แย้งว่าพุทธลักษณะนั้นเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสน และนอกจากนี้นะครับก็ยังได้มีชาวลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่า จริงๆแล้วพระแก้วมรกตนั้นเป็นของประเทศลาว และรวมถึงได้มีชาวไทยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากว่า สิ่งที่พระรูปนี้เล่านั้นเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้าน แต่ว่าประวัติศาสตร์ของไทยนั้นมีหลักฐานและรวมถึงมีการบันทึกไว้ทั้งในและต่างประเทศด้วย ยกตัวอย่างความคิดเห็นนี้ครับ ท่านนี้ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า พระแก้วท่านคิดถูกที่มาอยู่ไทย ถ้าท่านยังอยู่ที่ลาว ป่านนี้ท่านคงได้ไปอยู่กับนายทุนจีนแล้ว ในขณะที่ท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ตำนานคือเรื่องเล่าขานไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่หลักฐานที่ชัดเจนก็คือ หนึ่ง พระแก้วมรกตเป็นศิลปะยุคเชียงแสน สอง พบครั้งแรกที่เมืองเชียงราย และต่อมาก็เป็นไปตามที่เสนอนั่นแหละ ดังนั้นลาวจึงไม่ใช่เจ้าของดั้งเดิม ดังที่ชาวลาวชอบกล่าวหาว่าไทยขโมยไป และควรยอมรับความจริงจะได้ไม่เป็นทุกข์และบาปกรรม ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ตำนานก็คือตำนาน ใครจะแต่งจะเขียนยังไงก็ได้ แต่ปัจจุบันคือของไทยและประดิษฐานอย่างสมพระเกียรติ สมฐานะที่เป็นที่เคารพสักการะของคนทั้งโลก ความคิดเห็นต่อไปครับ น่าจะเลิกถามคำถามนี้นานแล้วนะ หลักฐานก็ไม่อยู่อย่างชัดเจน การศึกษาสำคัญจริงๆ ถ้าพระแก้วมรกตยังอยู่ที่เวียงจันทร์จนถึงช่วงประเทศอินโดจีน ฝรั่งเศสคงนำไปตั้งโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ปารีสแล้ว และถ้ายังอยู่จนถึงทุกวันนี้ คงต้องย้ายไปประดิษฐานที่ปักกิ่ง โดยสรุปแล้ว พระแก้วมรกตตอนนี้ประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้ว เพราะว่าคนไทยดูแลรักษาเป็นอย่างดี ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้เข้ามาตำหนิพระชาวลาวรูปนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า พระคุณเจ้าท่านควรจะเล่าว่านี่คือตำนาน เพราะว่าในทางศิลปะแล้ว พระแก้วมรกตเป็นการสร้างจากช่างเชียงแสน หยกที่ใช้สร้างพระแก้วก็นำมาจากพม่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า พระแก้วมรกตปัจจุบันอยู่ที่ไทยก็คือของไทย ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้อีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ตำนานเขียนแบบไหนก็ได้ หลักฐานก็คือข้อเท็จจริง จงอยู่กับปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อไปครับ อดีตจะเป็นของใครก็ช่าง แต่ปัจจุบันเป็นของไทย ไทยดูแลอย่างดี ไม่ต้องเป็นห่วงนะชาวลาว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยท่านนี้ได้แสดงมุมมองที่น่าสนใจไว้นะครับว่า ที่ยกพระแก้วขึ้นไม่ได้ เพราะว่าพระแก้วมีส่วนฐานที่เป็นแท่งหยกขนาดกว้างเท่าฐานพระแก้ว และยาวเท่ากับความสูงขององค์พระ จึงทำให้พระแก้วมีความมั่นคงมาก หากจะยกจะต้องใช้เทคนิคในการยกเท่านั้น แล้วอีกอย่างผู้แพ้สงครามไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆกับผู้ชนะ ดังนั้นสยามจึงไม่จำเป็นต้องสาบานใดๆกับลาว ความคิดเห็นต่อไปครับ อยู่ประเทศไทยดีแล้ว คนไทยสร้างมหาวิหารครอบ อัญเชิญประดิษฐานอย่างสมพระเกียรติ ยกฐานะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ยิ่งใหญ่ พร้อมกับเครื่องประดับทองคำแท้และอัญมณีล้ำค่า ถ้าตอนนี้อยู่ลาวคงต้องเป็นแหวนเป็นกำไรไปแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้เข้าไปเสนอความคิดกับพระชาวลาวรูปนี้นะครับ โดยเขาได้บอกว่า อี พี หน้าช่วยนำเสนอชีวิตที่ต้องทุกข์ของคนลาว ที่ถูกรัฐบาลลาวกดขี่ข่มเหง นำเสนอพวกจีนพวกแกวที่เข้ามาบุกรุกที่ทำกินของคนลาว ช่วยนำเสนอการศึกษาของลาว การคมนาคมของลาว และเศรษฐกิจของลาวด้วย นำเสนออะไรที่มีประโยชน์กับคนลาว อย่านำเสนอประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน ทุกวันนี้คนลาวทุกข์ยาก ข้าวยากหมากแพงแสนลำบาก นำเสนอได้ไหมครับท่าน ในขณะที่อีกความคิดเห็นที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า เคยได้ยินมานานแล้วล่ะว่า เวลาใครสาปแช่งเรา เราก็ทำได้แค่สาธุ คำสาปแช่งเหล่านั้นก็จะกลับไปหาคนที่สาป คำสาปทั้งห้าอย่าง ลองคิดดูดีๆว่า คำสาปตอนนี้ลูกหลานของคนที่สาปก็จะได้รับเกือบทุกข้อแล้วนะ ลองคิดดีๆ ใครกันแน่ที่เป็นผู้ได้รับผลกรรมจากคำสาปแช่ง ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ